น่าเบื่อน่าเบื่ออะไรกันหมอเนี่ย โอนิยามะโมกิโร่เรียกย่อๆโอนิมงงั้นเหรอ หาหมอนี่ก็ผู้ใช้พลังเหรอ มีหนำซ้ำยังเปลี่ยนดินที่เตะให้เป็นลูกเหล็กได้ด้วยว้ายพุ่งเข้ามาเต็มเลย โอนิมงบอกว่าจะชนะเพื่อช่วยหมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้ง เรื่องมันเศร้าจังเลยแฮะ แต่ว่านี่ไม่ใช่เวลาร้องไห้นะ Ueki ห้ามสงสารศัตรูเด็ดขาดเลยนะ ตอนนี้ลุยเลย
สงสาร หมายความว่าไงอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วลูกผู้ชายมันต้องอย่างนั้นสิคิสุเกะ ตอนที่ เก้า กฎการฝึกพิเศษของโอนิมง Ueki แสบซ่าผ่ากฎเทพ
君は何を望むの、誰のために傷つき、夢は浮かぶ空白、瞳を閉じた。桜咲いた心に砂嵐が止まない。砂漠よりも果てなき時をさまよう。喜びや悲しみから今受け取った力、情熱に変わる未来、その手に飛び立つファルコンかける君よ、夢をつかめ。誓い響かす汚れなき空越えるサハラ、太陽が導く。
คิสุเกะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคิสุเกะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> เมื่อกี้บอกไม่ต้องสงสารนี่ คิสุเกะ เอานี่ล่ะ เป็นไงคิสุเกะพลังเต็มที่ของฉัน ต้องยอมแพ้สถานเดียวละเซ่ ยะ เฮ้ย อะไรกันหมอนี่ เออ ยะเออ ไม่ได้น่าเบื่อเลยคิสเกะ ความรู้สึกในการประลองเนี่ย มันก็คือความเก่งกาจของนายเหรอเนี่ย อ้า
จะ ชนะแล้ว Ueki ชนะแล
เฮ้ย้
วชนะแล้วชนะแล้วชนะโอนิมงแล้วชนะแล้วชนะแล้วดีใจจังเลย
เป็นไง
อรุณสวัสดิ์ค่
อรุณสวัสดิ์จ้าเป็น
ค่ะ
ะ
ไงบ้าง
สวัสดีนะเที่ยว
สวัสดีจ้า
สบายดี
ไหนหรอ
เป็นไงบ้างอะ
สบายดีอยู่แล้ว
มานี่
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา
ก็ดีอ่ะ
ไง
อืม นี่ Ueki แผลเป็นไงบ้างล่ะ
สวัสดีจ้า
สดชื่นจังเลยสวัสดีจ้า
หืม เออหายสนิทแล้ว
จริงเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดนี่นา
เดี๋ยวอุ๊ยโดนเล่นงานขนาดนั้นน่ะปกติแค่อาทิตย์เดียวแผลไม่น่าจะหายดีอะเนาะ
งั้นเหรอ บาดแผลหายดีแล้วเหรอ
หาอ๋อโอนิยามะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องออมมือแล้วสินะ
นี่เดี๋ยวสินายน่ะจะต้องการอะไรอีกเล่า อุ๊ยเดี๋ยวสิ
อืม นี่
เฮ้ย
เงอะ
เอา อะไรกันเนี่ยสู้กันจบไปแล้วนี่นาแพ้เองแล้วมาเอาคืนแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันเล่า
เฮ้คิสุเกะ อย่าเผลอจนโดนเล่นกันได้แบบนี้สิ แกเอาชนะฉันได้เชียวนะเพราะฉะนั้นถ้าแกดันไปแพ้ให้คนอื่นอย่างนี้ก็แย่สิ
นี่
ขืนเป็นแบบนี้แกไม่รอดแน่
โอนิมง
ขืนเป็นแบบนี้นายชนะบุรุษเงาดำน่าไม่ได้หรอก
ฮะบุรุษเงาดำเหรอ
คิสเกะ ต่อจากนี้นายต้องหลบการโจมตีของฉันแล้วล้มเจ้านี่ให้ได้
อะอะไรเนี่ยเจ้าหุ่นนั่นน่ะฮะ
เจ้านี่คือหุ่นไล่กาชื่อไดโกะหุ่นไล่กาไดโกะงานอดิเรกฉันเอามาจากหมู่บ้านของฉัน
ไม่สนใจหรอกไม่สิเอาหุ่นไล่กานั่นมาทำไมกันเล่าแล้วก็อีกอย่างนะเขาเป็นใครอะบุรุษเงาดำที่ว่าเนี่ย
หนึ่งในสมาชิกโรโบโตจูดัง เป็นผู้ใช้พลังที่นายต้องได้ประจันหน้าแน่
อะฮะ
อ๋อโรเบโตจูดังเหรอ
ผู้สนับสนุนโรโบโตไฮเดน กลุ่มผู้ใช้พลังที่เก่งกาจทั้งสิบ ศัตรูที่แท้จริงศัตรูที่ต้องขยี้มันให้ได้
มีกลุ่มพันนั้นด้วยเหรอเนี่ย
คิสุเกะต่างหากที่จะต้องกังวลนะแต่ดูไม่ตกใจเลยแต่ว่า จะใช้หุ่นไล่กาเนี่ยฝึกให้รับมือกับเงาดำนั่น บางทีอาจจะได้เคล็ดลับที่จะล้มมันก็ได้ ฉันน่ะเพิ่งจะรู้ตอนที่แพ้นายนั่นแหละ ถ้าเป็นนายต้องทำได้แน่ละ เพราะฉะนั้นฉันเลยตามเงาดำมาตลอดหนึ่งอาทิตย์จนได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของมัน พลังของหมอนั่น เป็นไปตามชื่อของมัน เงาดำ พลังเปลี่ยนเงาของตัวเองเป็นเคลแมน
เคลแมนเหรอ
แล้วก็มันจะปล่อยให้เคลแมนนั่นจู่โจม ส่วนตัวมันจะอยู่ในที่ที่คู่ต่อสู้เล่นงานไม่ถึง
ไปเช็คดูมาแล้วจริงๆด้วย ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับการประลองแล้ว โอ้ไม่ได้นะ Ueki อย่าไปเชื่อที่หมอนี่พูดนะก่อนหน้านี้ยังเป็นศัตรูอยู่เลยอย่าสนใจเลยนะถึงฝึกพิเศษนี่ไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรเล่า
อืมจะลองดู
พร้อมนะคิสุเกะ วิธีจัดการหมอนั่นมีแค่ทางเดียว
หลบการโจมตีของเคลแมนให้พ้น และจัดการกับตัวจริงที่อยู่อีกที่ให้ได้อย่างนั้นสินะ
ก็แบบนั้นละ
ตอนนี้แหละ
ไอ้บ้าเอ้ย
อย่า อย่าอ่ะ
มันที่ถือว่าเป็นการจู่โจมจากศัตรู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้า
ถ้าคิดจะหนีลูกเดียว
อย่า
ก็มีแต่โดนเคลแมนเล่นงาน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ใช้เท้าซิ
อย่า
สังเกตการเคลื่อนไหวศัตรู
เฮ้ย
ถึงจำนวนไซของแกจะมีแค่นิดเดียว
อ่ะ อ่ะเฮ้ย
ใช้ความพยายาม
เฮ้ย
แทนส่วนที่ขาดซะ
ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย
แกชนะฉันไปแล้ว
อย่า
แกห้ามทำให้ฉันผิดหวังซิ
เฮ้ย อืม โอนิมง เฮ้ย อืม เย้
คราวนี้ฉันก็แพ้อีกจนได้ <laughs> แกนี่ก็ท่าทางวางใจได้นะ ถึงจะไม่มีไซนั่น การฟื้นหมู่บ้านฉันก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้นะ <laughs> ขอบใจแกมากคิสุเกะ
อ๋อ เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย
โอนิมง วันหลังถ้าได้เจอกันอีก มาดวลแบบไม่ใช้พลังดีกว่านะ
เออ แล้วดวลกันใหม่คิสุเกะ
ยศจัง งานของเธอคืออะไรกันนะ
อ่าคือคือคือทำให้ Ueki โคสุเกะคุงถอนตัวยอมแพ้จากการประลองคราวนี้ครับ คุณคุณมาการเรต
อืม ฉันน่ะนะ คือผู้สมัครพระเจ้าของโรเบโตไฮเดน จะมีหน้าที่ที่ต้องทำให้เขาชนะ เพราะฉะนั้น Ueki คุงต้องโดนเขี่ยทิ้งจากการประลองนี่
ผู้สมัครพระเจ้าของโรเบโตไฮเดน มาร์กาเร็ต งานอดิเรกดื่มชาและจัดสวน
นายจะต้องจัดการ ถึงจะต้องใช้แผนอะไรก็ตามน่ะนะ
เออเออเออ
แล้วก็ฉันอยากจะบอกให้นายรู้เอาไว้สักหน่อยนะ
ครับ
นักเรียนม.ต้นที่เหลือจากการประลองครั้งนี้ยังมีอีกหกสิบคน และนั่นทำให้โรเบเตอร์จูดังต้องเคลื่อนไหว
โร โรเบโตจูดังเหรอ
ผู้ใช้พลังทั้งสิบที่สาบานต่อหน้าโรเบโตและจะคอยกำจัดศัตรูทุกคนให้อย่างแน่นอน
Ueki คุงท่าทางนายจะถูกศัตรูที่ร้ายกาจจ้องเล่นงานเข้าแล้วฉันนึกแล้วว่านายไม่สามารถหลุดรอดไปถึงชัยชนะได้แน่ ถึงจุดจบแล้วล่ะ คนตัวคนเดียวอย่างนายน่ะไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวของพวกนี้หรอก
อากาศดีจังเลย วันนี้โมริก็ไม่อยู่ นานๆจะมีอิสระทั้งวันอย่างนี้สักที ขอหน่อยเถอะ <laughs> อากาศดีๆอย่างนี้จะมีสักกี่วันกันเชียวนะ เอาละเริ่มทำความสะอาดหน้าสถานีก่อน อันดับแรก เชคเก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 ราโชเชคเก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 ราโช เชคเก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 ราโช เชคเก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 ราโช
นี่
เชคเกเชคเก ฮะ เฮ้ยอะ
ว้าว Yo man <laughs> ต้องอย่างนี้สิ Ueki โคสุเกะ กระฉับกระเฉงไม่เปลี่ยนเลยนะ brother ชักราฉัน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 ไงฉันบีเจจำได้ป่า my brother
ใครกันนะ
เป็นงี้ทุกทีเลยเฮ้ยจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ ที่สู้กันคราวก่อน ฮิปปี้บีเจน่ะเหรอ
โอ้ฮิปฮอปเปอร์ อะไรนะนายประลองกับโรเบโตไฮเดอร์แล้วเหรอเนี่ย
อืมก็ได้ยินว่าบีเจโดนเล่นงานนี่
โอ้ยนี่อุตส่าห์ล้างแค้นให้ฉันอย่างนั้นเหรอนายเป็นคนดีที่สุดในโลกเลยคนอย่างนายเนี่ย
อืม
ฉันก็สู้กับเจ้าปีศาจนั่นรอดชีวิตมาได้แบบนี้ มันเหมือนปาฏิหาริย์เลยฉันนึกก็ยังขนลุกเลยนะ สายตาของหมอนนั่น
ที่บาดเจ็บตอนนั้นน่ะหายแล้วเหรอ
มันก็ยังไม่หายสนิทหรอกนะแต่ว่าฉันมีเรื่องอยากจะเตือนนายเอาไว้อะ
หืม
อืม
เรื่องอยากจะเตือนเหรอ
อืมอืม โอ้ย Ueki รู้จักโรเบโตจูดังหรือเปล่าฮะ
อะฮะ
กลุ่มผู้ใช้พลังผู้เก่งกาจทั้งสิบที่สนับสนุนโรเบโตไฮเดน
หนึ่งในพวกนั้นน่ะฉันได้ข่าวว่าป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ชื่อจริงกันฉันไม่รู้หรอกแต่เห็นเขาเรียกกันว่าบุรุษเงาดำอะนะ
ฮะ บุรุษเงาดำงั้นเหรอ ความสามารถเปลี่ยนเงาเป็นเคลแมน
Ueki การที่กลุ่มโรเบโตจูดังเริ่มเคลื่อนไหวมันคงไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมานับตั้งแต่นี้ไปมันจะเป็นการประลองที่มีแต่พวกฝีมือร้ายกาจถ้าก็ได้อ่อนแอไม่ใช่เรื่องจะจบด้วยคำพูดง่ายๆว่าครับผมขอยอมแพ้แค่นั้นแน่เลย อย่างที่ยากที่สุดอาจจะถึงตายก็ได้ ได้ยินเปล่า Ueki
อืม ถึงจะเป็นอย่างนั้นฉันก็จะสู้ต่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ Ueki มีอยู่อย่างหนึ่งอย่าลืมก็แล้วกัน นายไม่ใช่ตัวคนเดียวที่นี่นายยังมีมิตรแท้อย่างฉันอยู่ด้วยนะ
อ๋อ thank you บีเจ
เออ
ถ้าอย่างนั้นปัดกวาดต่อปัดกวาดต่อ
อ่ะ เออเออเออเป็นบ้าเปล่าครับเป็นไรครับ
อืมน่าสิเป็นไรอ่ะฮะ
อะไรอะครับ
เออ
เอออย่าไปดูลูก
บ้าอยู่คนเดียว
อยู่ๆก็ร้องขึ้นมา
อย่าไปเลียนแบบนะ
อืมไปเถอะไป
ไปเถอะเราถอย
อย่าคบเลยอย่าคบ
เออน้อย Ueki อย่าปล่อยฉันไว้คนเดียวสิ
อ่า อ่า มาม่าเงาคนนั้นใหญ่จังเลยอะ
ตอนเช้าน่ะจ๊ะเงาทุกคนก็จะดูใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
จริงเหรอครับ
อืม
อ๋อ งั้นเหรอ
Ueki เข้าใจยังอะ ไซของนายนะนะรวมไซเลียนแบบเก่งก็ได้ครบสิบพอดีนะ ไซหลบหลีกไซเสี่ยงโชคไซว่ายน้ำเก่งไซกินเร็วไซถูกโฉลกกับพวกสัตว์ ไซเล็งแม่นยำไซช่างขัดคอไซเต้นรำเก่งไซทันสมัยแล้วก็ไซเลียนแบบเก่ง
ไม่มีไซ work work เลย
ไซของนายทั้งนั้นนะอย่าพูดแบบนั้นสินี่แต่ก็ช่างเหอะ นี่ว่าแต่ว่านะ
จ๊เอ๋
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่บีเจ
อะไรเนี่ย Ueki ไม่ได้บอกเลยว่าฉันค้างบ้านนายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ
อืม ค้างบ้านฉันตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
โย่ โยโย่
ช้าไปแล้ว
ส่วนที่โรงเรียนนะเข้าใจว่าฉันยังนอนอยู่โรงพยาบาลก็เลยอยากอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งจะได้เปล่า
แต่ว่า นายเป็นศัตรู
โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิคนสวยการประลองจบแล้วเราก็เป็น brother กันได้นี่นะ
เฮ้ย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  เฮ้บุรุษเงาดำอยู่แถวๆนี้เหรอ
ยิ่งกว่านั้นต้องมาจัดการกับ Ueki ไม่ผิดแน่ไซก็มีอยู่แค่สิบแบบวางใจไม่ได้หรอกนะ
เนอะ
เนอะ
เฮ้ยนะอะไรไม่ทราบ ถ้าอย่างนั้นนะศัตรูก็มีเป้าหมายคือ Ueki ละสินะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ฉันรู้วิธีจัดการเงาดำนั่นละ โอนิมงสอนให้ไงล่ะ
ที่ว่านั่นน่ะคือที่ฝึกพิเศษกับหุ่นไล่กางั้นเหรอ นี่นายยังคิดว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงเหรอถึงยังไงน่ะเงาดำนั่นก็อาจจะอยู่แถวนี้แล้วมั้งหรือไม่ก็กำลังจะโผล่ อ๋อ ฮะ ฮะ
เฮ้ยเอาเอา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
พี่ชาย พี่ชาย ต้องตามหาพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ย โย่ไม่ต้องรีบดื่มแบบนั้นก็ได้มั้ง
เป็นไงบ้างโย่
เฮ้ยครับขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ ผมได้ยินมาว่าพี่ชายผมอยู่แถวเนี้ย เลยออกมาเดินตามหาเรื่อยๆไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วล่ะครับ
เออนายไม่ใช่เงาดำก็ค่อยยังชั่วหน่อยอะนะ
ถ้าผู้ใช้พลังเข้ามาใกล้เจ้าเครื่องนี้ก็น่าจะเตือนให้เรารู้ล่วงหน้านะ
เออคือว่าบุญคุณเนี้ยผมจะไม่ลืมเลยนะครับ
อืม
นี่คงเป็นพรหมลิขิตยังไงก็ให้ผมตอบแทนบุญคุณเถอะนะครับ
โอ้โหเข้าใจ
อ๋อเฮ้ย
ฮะ
พูดนะ
เงอะเงอะ
นี่คือคำสั่งสอนของที่บ้านผมอ่ะ
อืม
ใครที่มีบุญคุณก็ต้องตอบแทนร้อยเท่า
สอนมาดี
งั้นให้ผมตอบแทนร้อยเท่านะครับพี่
ร้อยเท่าน่ะทำยังไงถึงเรียกว่าร้อยเท่าล่ะ
อ๋อก็อย่างเช่นเมื่อกี้ให้น้ำผมดื่มจนอิ่มก็คือให้ดื่มเป็นร้อยเท่าเลย
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เอามาจากไหนกันเนี่ย
อุ้ย โอ้เพิ่งจะรู้ อ๋อคนเราเวลากินน้ำเข้าไปเยอะๆจะเป็นแบบนี้เองอะเนี่ยปอง
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาประทับใจนะ
เออคือว่าถ้าแบบเนี้ยสงสัยจะยังตอบแทนไม่พอหรือเปล่า
เออ โอ้จะตอบอีกเหรอ
พอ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 แล้วล่ะนะพอพอเถอะ
ฮะเออพี่พี่ครับเสื้อผ้าถ้าจะเปื้อนน่ะเดี๋ยวผมจะจัดการซักให้เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ
เฮ้ย อ๋อ
โอ้
ว้ายว้าย
สยอง
ไปดีกว่าแล้ว
เฮ้ยหยุดนะเจ้าบ้าหยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ย
หนีแล้ว
จริงมาดูกางเกงได้ยังไงเล่า ได้โปรด อย่ามาดูกางเกงฉันนะ
เออซัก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 ให้สะอาดให้สะอาดให้สะอาดซักให้สะอาดเลยเนื้อตัวพี่ก็เปื้อนนะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เป็นร้อยเท่าเลยนะครับพี่ชายนะครับ
เหวอ โหดูทำสิ
อ่ะ
ไม่ได้
ขอ
มแล้ว
เย้
อย่าอย่าทำฉันเลยขอร้องเจ็บเจ็บนะเจ็บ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 
อ่ะเดี๋ยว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 
โอ้
เจ็บเจ็บยาปล่อย
ยหวาดเสียวเอ้ย
เออพี่ผู้หญิงผมเริ่มยาวแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อจ้าจ้าจ้าเหรอจ้า เอามาเรียกมาทำไมเนี่ยมาจากไหน
นี่นะ เดี๋ยวผมจะช่วยตัดให้เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาช่วยฉันด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่เอานะ
อันตรายเอ้ยนี่นะ เจ้าบ้าเอ้ย
โอ้ย
เจ้าบ้าไอ้นี่ไม่ใช่ตอบแทนมันสร้างความแค้นต่างหากเจ้าเสย
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษที่ซุ่มซ่ามครับ
ซุ่มซ่ามก็ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้อะไรนี่มันจะฆ่ากันชัดๆเลยนะ
เฮ้ย อ่าฮะ
อือหือ
เจ้าเครื่องนี่
เออ อะไรอะไรเป็นแฟน
อืม เดี๋ยวนะมีศัตรูเข้ามาใกล้แถวเนี้ย
มีอะไรเหรอ
ฮะ
โอ้ยเสียง
หืม
ฮะ เห็นหรือยัง ฮะ เห็นแล้ว
เฮ้ยมันเล่าไว้
โอ๊ ย อ้า
โอ้
ยใหญ่ยักษ์กับมาเริ่มเทิมเลย
ไอ้เจ้านี่มันเลย
เคลแมน
นี่มัน
มีเคแมนอย่างเงี้ยตัวจริงของเงาดำก็ต้องอยู่สิ
อยู่ๆก็โผล่มาแบบนี้นะ
อะฮะ เจอละ หมอนั่นละบุรุษเงาดำละ
วิธีจัดการหมอนั่นมีแค่ทางเดียว
หลบการโจมตีของเคลแมน ส่วนเจ้าเงาดำนั่นก็ต้องชกให้คว่ำไปเลย
Ueki อย่าทำเป็นห้าวนะ
พี่
อ๋ออ๋อพี่พี่เหรอ
พี่ชาย
อ๋อพี่พี่พี่ชายเหรอ
เด็กเนี่ยเป็นน้องชายของเงาดำเหรอ
ถ้าหลบเคลแมนได้ ก็เข้าถึงตัวหมอนั่นได้ เฮ้ยยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เย้ ยะ หลบพ้นแล้ว ที่เหลือก็ต้องน็อกตัวจริงของเงาดำนั่นให้ได้ ยา นี่ฮะ มาไม่น่าเชื่อเจ้านี่ก็เคลแมนเหรอ งั้นตัวจริงอยู่ไหนล่ะ อะฮะ ตรงนั้นน่ะเหรอ อะไรเนี่ย
ฮะ
เออ มีเพียบเลย แล้วไหนล่ะตัวจริงอะ
いつもそこにいるはずと思っていた。君がいない。どこか懐かしく感じるけど寂しくはない。何気なく見上げたあの淡い色の空に心が浮かべたプラネット、迷った時には思い出してあの日の僕らがきっといつも彼方で見つめてくれている。透き通る瞳のプラネット、ずっと変わらぬ想いがここにある。
ว่าไงนะ พลังของเงาดำนั่นน่ะ สามารถเปลี่ยนเงาเป็นตุ๊กตาแล้วก็เคลแมนได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้อเพราะฉะนั้นหุ่นบ้าตัวใหญ่ๆนั่นหรือว่าหุ่นเลียนแบบตัวเองที่ปล่อยออกมาก็ได้อย่างนั้นเหรอ เงาดำน่ะมีอะไรทำให้นายเปลี่ยนไปเหรอ แต่จะว่าไปนะหุ่นเลียนแบบของฉันก็สุดยอดแสนจะน่ารักน่ารักเฮ้ยอย่าแหยงอย่าแหยงจะตาย
ตอนต่อไปกฎของความถูกต้องที่ถูกเมิน และนี่ก็คือเส้นทางของฉันล่ะ